สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเด่นนี้ EP 72 นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเด่นนี้ครับเป็นรายการที่เอา Topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นครับและคอมเมนต์เด่นๆในช่วงเวลานี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับ Topic และคอมเมนต์นั้นๆครับเพราะผมเชื่อว่าครับคนไทยจะตั้งกระทู้อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับและจะตอบคอมเมนต์อะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกันฮะ เลยเกิดเป็นคอนเทนต์แบบนี้ครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันพุธแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เพราะเป็นการเสียเวลาฮะ ไม่เสียเวลาสิ ไปดูหน่อยวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและ topic คอมเมนต์อะไรน่าสนใจมากๆกันบ้างนะครับไป รักแท้เท่ากับ unfriend block unblock add unfriend block unblock add แบบใดวะเนี่ย ใครเข้าใจถึงประเด็นนี้ครับคอมเมนต์หน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชาวเน็ตและ top comment จะพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับบันเทิงแน่เปิดมาขนาดนี้ นี่9ปีแล้วค่ะหลังจาก unfriend กับหลัวก็ไม่ add กันอีกเลยเอากันอย่างเดียวค่ะ หมายถึงเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่างเดียวใช่ไหมฮะ จบนะ เดี๋ยวไปดูชาวเน็ตว่าคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรครับไป <laughs> เอาละครับบางคอมเมนต์บอกว่าคล้ายๆกับจุดๆโอ้โห มีคนบอก unfriend เท่ากับอยากจัดการความรู้สึกตัวเองครับบล็อกเท่ากับไปไกลๆ แล้วก็ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอนะครับเขาว่ากันอย่างนี้ มีใครคิดเห็นยังไงบ้างครับนะครับมีคนบอกว่าอยากบล็อกคนคนหนึ่งออกจากชีวิตมากครับเขาอยู่มา8ปีแล้วไม่ออกไปสักที มีคนบอกว่าใครเขามีหลัวเป็นเพื่อนในเฟซกันบ้างฮ่าฮ่าฮ่า ขำแห้ง มีคนบอกจริงๆแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่ามีคนบอกรักแท้ต้องโดนบล็อกถ้าไม่โดนบล็อกไม่ใช่รักแท้ฮะ ใช่เหรอ มีคนบอกเหมือนอ่านเรื่องตัวเองฮะ มีคนบอกไม่เคยโพสต์รูปคู่แต่ วันนะครับผม555มีบอกตามบล็อกมา 7-8 ปีแล้วไม่ออกสักทีฮะ มีบอก unfriend แต่ไม่บล็อกหรือถ้าบล็อกแต่จำเบอร์ได้ไม่ว่าทางไหนแม่งก็แอบไปอยู่ดีครับแบบว่าใดๆ ฮะ อีบอกตอนนี้ก็ยังบล็อกอยู่ครับสบายใจดีครับแล้วก็มีคนบอกนี่เธอรักแท้หรือว่าไบโพล่า บอกไม่เป็นเพื่อนทั้งในเฟซแล้วก็ในไลน์ไม่โทรหาแค่นอนกกกันหวัดดี นี่ขอโทษนี่อธิบายเล่าเรื่องหรือว่ามาอวดครับเนี่ย มีคนบอกวันที่16ก็ครบ11ปีไม่เคยบล็อกไม่เคยลบอะไรเลยเท่ากับไม่ใช่รักแท้มันคือเวรกรรมฮะ ไอ้จุกเลย <laughs> จบนะ ผมไม่ใช่คนจีนแต่อยากมีชื่อภาษาจีนให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนครับตั้งชื่อให้หน่อย มั่นใจแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ฉะนั้นคุณได้สิทธิ์นั้นดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า top comment เขาเล่นประเด็นนี้และชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับ ติดอยู่ในหัวแต่พูดมาไม่ได้ ถังฉี่ ก็จีนนี่นะ จีนแบบกองมา เอาล่ะเดี๋ยวไปดูชาวเน็ตเขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับโอ้โหบันเทิงมาเลยตั้งแต่ topic แรกและคอมเมนต์แรกมันแน่นอนฮะเอาละครับมีบางคอมเมนต์บอกว่าหลีเกี่ยวหวดนะฮะ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นคนแซ่ด้วยนะครับมีนามว่าต่วย ไม่เอาพูดดีกว่าเราไม่พูดเยอะ มีคนบอก หวงถังนะครับ <laughs> บางคนบอกที่ขังถังแคร่ มีคนหวังหลีหมานะครับ <laughs> มีคนบอกว่าซีอาเจ็บเนี่ยโอ้แต่ละคน มีคนบอกขี้ตรงตรง โอ้โหแต่ละคอมเมนต์นี่ดุเดือดดุหนักหน่วงมากฮะ เอาซะลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้นะอ่านอยู่แต่ตอบออกมาไม่ได้นะครับมีคนบอกโถอีกโอ้มีคนบอกฉี่เฉียวถังอาหลีเฮีย ดีครับดี หวังสี่เจ้านะครับ มีคนบอกอ่านคอมเมนต์หยุดขำไม่ได้จริงๆ มีคนหวัง เอาหวังนี่เพียบเลยฮะ ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าชื่อที่นึกออกคอมเมนต์หน่อยอยากรู้เหมือนกันครับ แต่ผมอ่านออกอากาศไม่ได้เท่าไหร่อาจจะมีความแบบ ปริมปริม รับสอนคณิตศาสตร์รับแค่10คนเท่านั้นตอนนี้มี7คนแล้วขาดอีก5 คำนวณแป๊บ น่าเรียนนะครับ <laughs> เปิดหัวมาอีกก็เอาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า top comment และชาวเน็ตจะพูดถึงประเด็นนี้อย่างไร ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์หน่อย โอเค7คนนั้นขอยกเลิกแล้ว แล้วก็เป็นหน้าปิดปากแล้วก็หน้ายิ้มนะฮะ <laughs> สอนคำนวณ แต่นับตัวเลขรวมยังแบบตามนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูชาวเน็ตเขาเล่นประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน มีคนคอมเมนต์ด้วยว่า รับสอนภาษาไทยนะค่ะ <laughs> มีคนบอกรับสอนวิชาหมอค่ะ คุยกับใครหายทุกคน เจ็บเลยเนี่ย มีคนบอกว่าสนใจมักค่ะ แต่สอสลาลอลิงครับ รับสมัคร มีคนบอกรับสอนภาษาไทยนะครับ ก็คือเป็นภาษาแบบ นั่นแหละ ดีฮะ ส่วนใหญ่เป็นแนวแบบเขาเรียกว่าแนวหนามยอกเอาหนามบ่งก็คือไม่เป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ มีคนบอกว่าสมมุติว่า7คือ x จงหาค่า x <laughs> ใช่ มีคนบอกว่านะครับควรส่งลูกไปเรียนนะครับ มีคนบอกเครื่องคิดเลขต้องเข้าคุณครูแล้วครับ มีคนบอกจะเลิกกันเถอะมีคนบอกว่าผมอุตส่าห์รับสอนนะครับอย่างเงี้ยนะครับ มีคนบอกรับสมัคร7คนมาจริงแค่5ตามนี้อ๋อ เขาเผื่อไว้เป็นตัวเลขที่เผื่อไว้อย่างเงี้ยนะฮะ มีคนบอกว่า5เรียนค่ะ มีคนบอกทดไว้ในใจครับมีคนบอกว่าคนสอนมาเรียนคณิตกับผมด่วนเลยรับ5มี7ขาด5ท่านที่เรียนมาหลักสูตรเฉพาะกิจ ครับมีคนบอกทำไมจังหวะมันเป๊ะมาก สมัยประถมเคยเรียนเรื่องบัญญัติไตรยางและการหาเปอร์เซ็นต์ทุกนี้มีใครยังจำได้และใช้อยู่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์น่ะใช้แน่นอน ใช้ตอนซื้อยางเปอร์เซ็นต์ใช้อ่ะ ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ใช้ในการคำนวณเปอร์เซ็นต์แบบวงแวดอะไรเงี้ย แต่ไตรยางไม่ขอพูดถึงแล้วกันอ่ะคอมเมนต์กันหน่อยว่าใครใช้อะไรยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวไปดู top comment และชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับไป ได้ใช้เยอะแต่ไอหาฟังก์ชัน diff integrate นี่สิ อันนี้มันมัธยมไม่ใช่เหรอฮะ แล้วมีในเลขเสริมด้วยนะมึง นั่นดิฟังก์ชัน diff integrate หรือจะคอเกตได้ไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูชาวเน็ตกันดีกว่า มีคนบอกว่าสายวิศวะไฟฟ้านะครับเรียน Cal 1 2 3 math ไฟฟ้า Numerical นะครับใช้งานเป็นเครื่องคิดเลขครับ ดีเว้ย มีบอกบัญญัติไตรยางศ์หาเปอร์เซ็นต์ใช้บ่อยอยู่นะแต่ sin cos tan diff integrate เนี่ยหมดไปตั้งแต่เรียนจบละ ไม่แน่นะน่าสนใจครับมีคนบอกคนละสายงานกันนะครับแล้วแต่ว่าโตไปจะทำงานอะไรมันได้ใช้หมดนั่นแหละครับอย่า ว่าวิชากระบี่กระบองผมก็เรียนจำท่าก็ยากโตไปไม่เห็นได้ใช้ครับส่วนเพื่อนผมครับหรือรุ่นน้องบางคนกลับได้ใช้เช่นเวลาอยู่หน้าเวทีหมอลำครับหรือป้ายรถเมล์นะครับ ไล่กันให้ทันอะไรอย่างเงี้ย นี่บอกนี่เป็นวิศวกรยังไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่เป็นเลย มีเขาบอกการคูณหาแมทริกนะครับ3คูณ2 3x คูณ3 3คูณ 2x 2คูณ3นะครับอีกปวดหัวมากเรียนมาก็ไม่ได้ใช้จริงๆเลยเพราะมันเฉพาะทางมากๆมีคนบอกว่าอะไรนะมีคนบอกการที่100เท่ากับ 70% 20% เท่ากับเท่าไหร่เอา28ไปคูณ100หารด้วย70ดืดๆครับก็คือการหาเปอร์เซ็นต์ ก็มีได้ใช้อยู่นะฮะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะฉะนั้นลองดูครับบางคนบอกกระบี่กระบองผมเนี่ยงงลูกเสือมาก ไม่ขอพูดแล้วกันเขา diff สูตรหน้า 3 A4 นะครับตอนนั้นเรซอสแทบร้องนะครับอ๋อ3หน้า A4 นะเขาว่าอย่างนี้นะครับก็บัญชีบัญญัติไตรยางศ์หาเปอร์เซ็นต์ใช้บ่อยมากแต่ diff นี่ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับ มีบอก sin cos tan ใช้เพื่อนะครับ มีบอก ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามฉาก มากันหมดเลย รู้จักแต่ขัดฉากกันรู้จักไหมฮะ มีคนว่าประเทศเรานี่บางอย่างก็สอนเกินความจำเป็นไปเยอะนะครับโดยเฉพาะคณิตยกตัวอย่างเช่นบางคนอ่อนคณิตย้ายไปสาขาที่ไม่น่าจะต้องใช้คณิตเยอะทั้งทะลึ่งไปยัดเรียนจนฉุดเกรดอีก มีคนบอก stat นี่เรียนมาทำไมทุกวันไม่เคยเอาไปได้ใช้นะครับ น่าจะเรียนนิเทศนะครับอันเนี้ย มันตัวต่อไงตัว research ไงได้ใช้ต่อไง นี่ครับบัญญัติไตรยางศ์สี่ไม่ใช่ไตรยางศ์โอเคคนนี้เรียนรู้แค่วิธีคิดเท่านั้นครับที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องคิดเลขเพื่อความรวดเร็วนะครับ ถูกฮะ นี่บอก sin cos tan ปัจจุบันยังใช้ในชีวิตประจำวันวันของใครบ้างคะนอกจากสูตรเลขคณิตกับนักคณิตศาสตร์นะครับเอ้ยมีคอมเมนต์เขาอยู่คอมเมนต์มาบอกว่านะครับดูจากพวก ตึกหรือสิ่งก่อสร้างน่าจะเห็นชัดสุดนะครับมีความส่วนตัวปล่อยให้ตอนวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าหา power factor นะครับบริษัทผลิตเครื่องไฟฟ้าต่างๆยังใช้คำนวณอยู่ครับ แสดงว่ารู้จัก AI ใช่ไหมฮะ มีคนบอกว่าใช้ทุกวันครับนี่ใช้งานก่อสร้างการหาฉากอันนี้น่าสนใจนะครับ ไม่ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับเพราะไม่รู้จริงๆค่ะ อันนี้ไม่ได้เชิงแบบกวนแต่แค่อยากหาความรู้ใช้ในงานก่อสร้างหรืองานเขาเรียกว่าวิศวกรรมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีใช้อยู่นะครับอ๋อก็เป็นหัว บอกมีเคยวิชาแบบนี้เหรอครับอ๋อมีคนเขาถามนะครับ พี่บอกมา ไม่เคยเจอมีคนบอกมาอายด้วยกันนี่นามาอ๋อโอเคไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับอ๋อโอเคครับ เขาบอกว่าไม่เคยเจอกันยุคนั้นครับแต่ผมมีนะฮะ <laughs> มีคนบอกว่าบัญญัติไตรยางศ์ใช้ประจำนะครับแต่มักคิด ในใจจนจำได้ครับเราเลยใช้กันไม่รู้ตัวนะครับการหาเปอร์เซ็นต์ก็หากันได้ง่ายครับคิดในใจก็ได้นะครับถ้าเป็นคนค้าขายลองนึกดูว่าถ้าคุณใช้บ่อยมากเช่นซื้อหมูมา150อะไรนะเป็น200ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอะไรอ๋อเป็นการคำนวณไปในใจ บางคนใช้จนชินจนเข้าใจว่าอ๋อมันต้องใช้จนลืมไปว่าเอ้ยมันไม่ได้อะไรยังไงก็คือเป็นเขาเรียกว่าบางคนก็ใช้จนไม่รู้ว่าเอ้ยมันใช่หรือมันเป็นต้นตออะไรสิ่งนั้นหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ ระหว่างคนแบบน้ำเต็มแก้วกับบัวในตมแบบไหนเปลี่ยนหรือสอนง่ายกว่ากัน เปิดประเด็นมาน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชาวเน็ตและ top comment จะพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับปา ตมเต็มแก้ว อ๋อ <laughs> ไม่มีน้ำนะมีแต่ตม ก็เป็นแบบ feel แบบ ไม่รู้แล้วก็ยังคิดว่าตัวเองรู้มากๆใช่ความหมายนี้ไหมฮะ แล้วขอพูดไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูนะชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับอยากรู้เหมือนกัน เอาละครับเรื่องนี้ถ้าพูดกันไม่จบไม่สิ้นอย่างแน่นอนนะครับมีคนบอกว่าพูดถึงน้ำเต็มแก้วนะครับนึกถึงผู้จัดการเก่าที่ชอบจับผิดตอนทำงานนะครับวันนั้นครับนั่งกินข้าวอยู่แล้วเผลอลืมนะครับรินน้ำใส่น้ำแข็งเอาไว้จนเกือบเต็มแก้วนะครับทีนี้แกบอกว่ารินน้ำก็รินให้มันพอดีหน่อยถ้าน้ำแข็งมันละลายแล้วมันล้นจะไปเปียกพื้นคนลื่นล้มไปโดนเอกสารจะทำยังไง ผมก็เลยบอกไปว่าผู้จัดการครับน้ำที่อยู่ในแก้วมันละลายก็มันพอดีมันจะไม่ล้นไปเพราะปริมาตรเท่าเดิมก็ไม่เชื่อนะครับผู้จัดการไม่เชื่อก็เลยให้ แถมยังโมโหด้วยนะให้ผมนั่งดูกับเขาอยู่20นาทีสรุปคือน้ำไม่ล้นน้ำพอดีกับแก้วครับและโชคดีนะครับที่ออกมาจากที่ทำงานนั้นนะครับจะได้ไม่เป็น ประมาณนี้เขาไล่ฟังนี่คือเขาแชร์มานะครับ มีคนบอกขัดเกลาคนอื่นทั้งที่ตัวเองยังหยาบนะครับ บอกตัวเองมาฮะ ก็บัวในตมอ่านไว้แล้วเป็นบู นั่นแหละเรานั่นนะ ยกน้ำเต็มแก้วฟังทุกอย่างแต่โยนทิ้งนะเขาว่าอย่างนี้นะครับ หมดแบบนี้คบง่ายอ๋อคนแบบ ทิ้งหมดคนแบบนี้คบง่ายเพราะอยู่กับใครก็ได้ครับความชั่วไม่ดีความนี้ปรากฏนะครับเสมอตัวแต่พร้อมลุยครับบัวในตมคือคนที่พร้อมจะรับทุกสิ่งแล้วแต่ใครจะยอมลดตัวไปดึงเข้ามาเนี่ยคือเอาตรงนะ แล้วแต่มุมมองฮะ ทั้งบัวในตมหรือน้ำเต็มแก้วน้ำเต็มแก้วส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองไม่เรียนรู้อะไรแล้วคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างกับบัวในตมที่มัน เขาเรียกไงดี เหมือนกับ ไม่มีโอกาสอะง่ายๆ บางคนให้โอกาสก็ไม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเป็นคำเปรียบเปรยแล้วกันฉะนั้น เป็นสิ่งที่ ให้เขาเรียนรู้ดีกว่า แต่ถ้าสมมติในเชิงหัวหน้างานนะครับก็คงจะต้องใช้วิธีบริหารต่างๆนานาว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งแต่เริ่มของการปรับ mindset นู่นนี่นั่นก่อนเพราะว่าทั้งคู่ก็ยากแล้วแต่บุคคลด้วยนะแล้วแต่ลักษณะนิสัย mindset attitude หรือทัศนคติครับมันต่างกันมากนะครับฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับเขาพร้อมจะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่ามันไม่ใช่แบบสอนหรือเปลี่ยนง่ายมากกว่ากันนะครับหรือคุณมีเขาเรียกว่าไงดีคุณมีทักษะในการสอนหรือเปลี่ยนหรือเขาเรียก coaching หรือว่า directing เขามากแค่ไหนนะครับมันแล้วแต่คนด้วยฉะนั้นตอบไม่ได้ครับมันแล้วแต่บุคคลเหมือนกับบอกว่าคนนี้ง่ายๆคือถ้าให้ผมยกตัวอย่างนะง่ายๆสมมติเรามี point อยู่คือ10 point คนนี้มีอยู่2คะแนนเพิ่มบวกอีก8ก็จะเข้าเท่ากับ10ใช่ไหมครับเท่ากับค่ามาตรฐานแต่บางคนอาจจะมี1และ1อาจจะไม่ยอมรับอะไรเงี้ยฉะนั้นมันแล้วแต่บุคคลศิลปะของการเรียนรู้มนุษย์หรือการเขาเรียกว่าการเข้าใจมนุษย์มันเป็นศิลปะที่ไม่ได้ก๊อปวางมันเป็นเฉพาะบุคคลและวิธีการของแต่ละบุคคลที่เขาจะเรียนรู้ได้ไม่เท่ากัน หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมแค่เรียนรู้มาแบบนั้นครับ เหนื่อย <laughs> ในการอธิบายเรื่องแบบนี้ครับไปได้อะไรกันบ้างครับกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าอาจจะดูหนักหน่วงอาจจะดูเฮ้ยอีหยังวะแต่อยากจะบอกเลยว่าผมอยากให้มาในโทนนี้บ้างให้มันมีพอมีสาระอะไรที่จับต้องได้บ้างขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ